การค้ากว่างซีเวียดนาม รายงานข่าวบอกว่าโตดีเหลือเกินครับยอดแข็งแกร่งขายทุเรียน ได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเวียดนามเริ่มลงทุนปลูกกันแล้วน่าจะประมาณ 5-7 ปีวันนี้ขายได้ครับยอดพุ่งกว่า 800% มาดูนะครับข่าวที่น่ากังวลสำหรับวงการทุเรียนไทยออกมาเป็น1สัปดาห์แล้วแหละครับแต่ว่าผมเพิ่งนำเสนอในวันนี้พอเห็นมาหลายวันแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะน่า ตกใจสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั้งในภาคใต้แต่ว่าที่กระทบหนักๆก็คงจะเป็นแถบภาคตะวันออกนั่นแหละครับเพราะว่าเป้าหมายหลักเนี่ยส่งไปจีนนะครับ ไปดูข่าวทางเวียดนามนะครับการค้ากว่างซีเวียดนาม รายงานข่าวบอกว่าโตดีเหลือเกินครับยอดแข็งแกร่งขายทุเรียน ได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเวียดนามเริ่มลงทุนปลูกกันแล้วน่าจะประมาณ 5-7 ปีวันนี้ขายได้ครับยอดพุ่งกว่า 800% ในวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา จริงๆก่อนหน้านั้นก็รายงานกันไปแล้วนะครับในเนื้อหาสาระข่าวแต่ว่าไชน่าซินหัวหยิบยกรายงานเรื่องนี้มาบอกศุลกากรนครหนานหนิงเขตปกครองตนเองกว่างสี่จ้วงทางตอนใต้ของจีนรายงานว่าการนำเข้าทุเรียนและส่งออกทุเรียน ของกว่างสี่นี่นะครับในเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนปีนี้รวมอยู่ที่ นะครับปี 66 เนี่ยนะ ตั้งแต่ต้นปีถึงท้ายปี รวมอยู่ที่ 2.22 แสนล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.08 ล้านล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 31 เมื่อเทียบกันแบบปีต่อปีก็แปลว่าเขาโตต่อเนื่องนะจีนให้ความสนใจทุเรียนเวียดนามเพิ่มขึ้นต่อเนื่องซึ่งเป็นอัตราเติบโตสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2016 รายงานยังระบุว่าเวียดนามถือเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของกว่างซีนับตั้งแต่ปี 1999 โดยกว่างซีและเวียดนามได้ส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในภาคธุรกิจต่างๆอย่างเช่นเสื้อผ้าสารสนเทศอย่างลึกซึ้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ สำหรับการค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยกวางซีนำเข้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากเวียดนามเนี่ยในช่วง 11 เดือนแรกของปี 66 นี้คิดเป็นมูลค่าถึง 7.49 พันล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยราว 3.67 หมื่นล้านนะครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ 57 ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นการนำเข้าทุเรียนสดครับที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 811.6 ผมอ่านไม่ผิดนะครับ ร้อยละ 811.6 นะครับอยู่ที่มูลค่า 4.16 พันล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยราว 2.03 หมื่นล้านบาท 20,000 กว่าล้านบาทครับขณะเดียวกันตลาดเวียดนามเองก็นำเข้าผักและผลไม้กลับมาจากกวางซีเข้าเวียดนามเนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนกันเป็น 8.58 พันล้านหยวนหรือราว 4.2 หมื่นล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 6.1% เหมือนกันคือของจีนเนี่ยเวลาเราไปขายเขาเราก็ต้องนำของบ้านเขากลับมาด้วย นี่วงการทางการเกษตรวงการทางการส่งออกเขาทราบกันไหมว่าของไทยหรือของเวียดนามที่มีขึ้นกับจีนเนี่ยแหละครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580